อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวา อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโต วิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโต อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง เรื่องมันยาว ภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมา วิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโร ธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโต วิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง
ร่วมทำบุญในวันวิสาขบูชา วันประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่วัดหนองแวงพระอารามหลวง อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ร่ำรวยขอโชคลาภบารมี วัดหนองแวงพระอารามหลวง ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น นี่ก็เป็นรอบแรก ในการเวียนเทียน ผู้ที่มีจิตศรัทธาก็มาร่วมบริจาค ได้นะครับแล้วก็ไถ่ชีวิตโคกระบือ เป็นรอบแรกนะครับ ผู้คนก็มาเวียนเทียนกันเยอะมากนะครับในวันนี้ จุดนี้ก็มารับพรจากอาจารย์ได้
เท้าเดินเข้าไปเลยค่ะ
ร่วมทำบุญนะครับในวันวิสาขบูชา
ใส่รองเท้าเข้าไปเลยนะคะ เดี๋ยวรองเท้าออกมาหายเชิญเลยค่ะ แล้วแต่กำลังศรัทธานะคะ ใส่รองเท้าเข้าไปได้นะคะลูก
มีแบงค์นะ
ใส่รองเท้าเข้าไปเวียนเทียนได้ค่ะ หยิบได้เลยค่ะ เลือกเอาได้ค่ะ เชิญเลยนะคะ ร่วมทำบุญผ้าไตรด้วยกันนะคะ โอ้ไม่เป็นไร ค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวชุดนี้ออก เดี๋ยวชุดต่อไป
ในวันคืนพระจันทร์เต็มดวง